เวลาเราจะตายนี่ มันก็จะมีภาวะหนึ่งนะที่จิตใจมันหดหู่ไปเพราะว่ากำลังกายมันตกมันจะไปอยู่แต่อาการของกายทั้งหมดเลยผสมกับจิตใต้สำนึกสิ่งที่เราสะสมในความวิตกหรือความรู้สึกผิดนี่ยกตัวอย่าง สิ่งที่เราสะสมมาตลอดชีวิตที่เรารู้สึกผิดรู้สึกอะไรแล้วเราไม่ยอมแก้ไขกรรมคำว่าการแก้กรรมด้วยการกระทำดีเนี่ยมันทำให้เราหลุดพ้นจากกรรมนั้นคำว่าหลุดพ้นอะไรจากความยึดมั่นถือมั่นแทนที่เราจะไป standby ยืนอยู่บนถ่านร้อนๆซึ่งเราออกมาดีกว่าแต่เท้าเนี่ยยังมีแผลอยู่ เท้าที่มีแผลอยู่นี่คือกรรมที่เราไปยืนบนไฟเองในขณะที่เท้าที่เรามีแผลเนี่ยเราก็รักษาแผลไปแต่เราก็ต้องทำความดีเพื่อไม่ให้ถูกดึงดูดไปอยู่บนฐานร้อนๆไปยืนบนฐานร้อนๆนั่นอีกอันนี้คือการแก้กรรมพอจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยขณะที่เรารักษาแผลแต่เราก็ทำแต่ความดีไปด้วยเราไม่เดินไปในทางเดิมเราไม่ทำแบบเดิมต่อให้รักษาแผลแผลมันยังเจ็บอยู่แต่เราก็ทำแต่ความดีสุดท้ายเกิดเป็นพละกำลังขึ้นมาจากกรรมจากอะไรที่เราเป็นวิบากกรรมที่เราไม่รู้ว่าเคยไปทำชาติใดชาติหนึ่งหรือว่าชาตินี้แหละที่เราไปทำให้ใครเสียใจไว้หรือไปทำอะไรใครไว้จนเราต้องรับวิบากรับผลที่ทำให้เราระลึกรู้ว่าโอ้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหมันเห็นเราได้ใช้ในขณะที่เราระหว่างที่เราใช้กรรมอยู่มันก็เจ็บเนาะเราก็ต้องตั้งเป็นความจิตใจที่มันกล้าหาญเข้มแข็งมากๆและยอมที่จะอดทนพระพุทธเจ้าบอกอยู่แล้วว่าการละอายเกรงกลัวต่อบาปต่อให้เราได้กระทำกรรมหรือทำบาปบางอย่างนั้นไปแล้วการละอายเกรงกลัวต่อบาปนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้จิตตรงนั้นกลายเป็นกุศลขึ้นมาจากอกุศลเลย